อ่ะมามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้น
โยชิแล้วช่วยแม่หน่อยเอาวางเบาๆ เออ วางเบาๆลูก
ไปวางลูก
โอ้ยมิยูมาแล้ว
หนูแดงอ่ะ
ทำงานทำงานเร็ว วาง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 
ดีระวังหล่นลูกหนูเออเอาคางดัน
เก่ง
เก็บของไว้ในบ้าน
โอ้โห โอ้ เอาวาง โอ้โหมิยูไปเอามาอีกลูกมิยูไปเอามาอีก
เออรู้แล้วเออ
อ่ะวางเบาๆ นู่นนู่นมิยูไม่ใช่ลูกมิยู
ไปเอาในห้องมาขอย่านะไปเอาในห้อง
เออไปเอาในห้องมาลูกปะ โอ้ยอันนี้ วางเบาๆอ่ะค่อยๆนะลูก
ปวดท้องกินโค้ก
ค่อยๆวางนะ ของลูกค้า ค่อยๆวางของลูกค้าลูก
เฮ้ยถือมือเดียวได้ด้วยเหรอทำไมคุณเก่งเนี่ย
อ่ะมิยูค่อยๆวางโอเก่ง เก่งมาก ช่วยแม่ทำงานนะ
ผู้ใหญ่ใช้แรงงานเด็กว่ะ
อ่ะวางเบาๆ ค่อยๆวาง ค่อยๆวางลูก
เฮ้ยกล่องใหญ่ก็ถือไหวอ่ะ
อ่ะมิยูค่อยๆวางนะ
เฮ้ย
เออเก่งมาก โอ้โห เก่งจริงๆ อ่ะวางค่อยๆวางนะ เลือกวางตรงไหนดี โอ้
หนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อย
โอ้โห หมดแล้ว
ไม่อยู่
อ่ะมิยูวางวางค่อยๆวางนะ โอ้เก่งอ้าวเย่หน่อยเสร็จแล้ว เย้ เก่งมาก
ยอดครับ เฮ้ย